วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์แมวหลังบ้านผมนะ จริงๆมันก็มีหลายคลิปที่ผมถ่ายไว้ แต่ก็ไม่ได้เอาลง ซึ่งผมก็ถ่าย จริงๆที่ผมลงไปมันก็นานแล้วแหละ แต่ก็ไม่ได้เอาลง เห็นปะนั่นน่ะเมียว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 โดดลงไปแล้วฮะได้ยินเสียงปะซึ่งลูกแมวเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นตัวสีขาวนะที่จะมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งคือก็มาอยู่ได้แบบมาตากลม ซึ่งในลูกแมวเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสี่ตัวขึ้นเลย ซึ่งหลังๆเนี่ยผมเห็นแค่สองก็จะมีสีดำกับสีขาว ซึ่งก็คือไม่รู้ว่าตัวอื่นไปไหนหรือว่าแค่ไม่ขึ้นมาบนนี้ แต่ตอนนี้ผมเห็นแต่สีขาวแล้วด้วยซ้ำอยู่ตรงนี้ ก็ไม่รู้ว่าแม่แมวมันเอาลูกไปไหนนะ ก็ก็ถ้าใครอยากให้ผมมาแบบทำเกี่ยวกับลูกแมวนี้ หรือว่าบางทีผมก็คิดบางนะว่าบางทีลูกแมวมันอาจจะแบบมาขอความช่วยเหลือหรืออะไรพวกนี้ เพราะว่ามันก็มีหลายช่วงที่แม่แมวเนี่ยจะไปตรงหน้าบ้านผมไง ก็คือมายืนเลยแหละ เออแต่แบบตอนนั้นผมไม่ได้อยู่ พ่อแม่ผมก็แบบไล่ไป ผมก็ไม่รู้ว่าบางทีบางทีแบบมันอาจจะเลี้ยงลูกลำบาก แต่คือในบ้านผมก็มีหมาอยู่แล้ว ซึ่งจริงๆผมก็เคยทำคลิปที่เกี่ยวกับน้องหมา น้องหมาผมนี่แหละ แต่ผมก็ไม่เอาลงสักที คือผมแบบไม่รู้ทำไมไม่เคยเอาคลิปลงเลย ซึ่งมันก็อยู่ด้านล่างนี่ เห็นไหมกล้องไม่เห็นไหมเนี่ย มีแต่แมลง อืมมืดแต่มองไม่เห็นเลยครับ ซึ่งตรงตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นบ้านของคนคนหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกับอีกซอยของผม เพราะผมนี่ตั้งแต่กำแพงแถบนี้ไปเนี่ยจะเป็นหนึ่งซอย ซึ่งอีกฝั่งฝั่งเนี้ยจะเป็นอีกซอยหนึ่ง ซึ่งบ้านเนี้ยก็จะเป็นบ้านของคนคนหนึ่งเลยครับ ที่อยู่อีกซอยหนึ่งแต่แค่หันหลังมาชนกับเรา ซึ่งไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านเขาอยู่ไหมหรือว่าไม่มี เพราะว่าแมวมันไปอยู่ตรงหลังบ้านตรงนี้ตลอดไง แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตลอดทุกครั้งจริงไหม แต่ก็คือส่วนใหญ่ตอนกลางคืนจะมาอยู่ตรงนี้ตลอดครับ อืม ก็อัปเดตสถานการณ์วันนี้ครับ ใครอยากให้ผมลองแบบ เฮ้ย พี่ลองทำแบบนี้สิแบบนี้ ก็บอกได้นะ เพราะผมก็พยายามทำคลิปให้หลากหลาย แต่คือส่วนใหญ่คือไม่กล้าเอาลง แล้วก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะพื้นที่โทรศัพท์น้อย <laughs> คือผมใช้พื้นที่อะไรเปลืองผมกะว่าจะโอน โอนพื้นที่โทรศัพท์อะไรออกเยอะแยะเลย ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นอธิบายให้เผื่อใครที่จะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยแมวแบบนี้มาได้ยังไงกัน ก็แบบนี้แหละครับ ใช่สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็บ๊ายบายครับผม อันนี้เขากงมาผมไม่เหรอสวัสดีครับ